นี่เธอเย็นแล้วทำไมไม่กลับบ้านเราเธอ
กลับไม่ได้มันมีซอมบี้ใช่ใช่
จริงๆเหรอ
ใช่
เราต้องอยู่ในห้องนี้เหรอเธอ
ใช่
นี่เธอดูสิ
โอ้
นี่
อุ้ยข้างล่างนั่นเกิดเหตุฉุกเฉิน มีซอมบี้ระบาดตัวสีขาวอุ้ยมันวิ่งไล่อุ้ย ตัวแตกไปแล้ว
เราต้องยิงมัน
เราต้องยิงซอมบี้เอาแล้วครับทุกคน เจอเหตุด่วนเหตุร้ายเราแจ้งตำรวจหรือยัง จะมีใครมาช่วยเราไหม
มีเพื่อนๆที่ยังออกไม่ได้มาช่วยพวกเราอยู่
อ๋อตอนนี้นะครับเราฆ่าซอมบี้ได้แล้วหนึ่งตัวตายยังตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ้เธอแล้วเราลองไปดูห้องอื่นกันไหม
ไป
ไป
มีผู้รอดชีวิตหรือเปล่า ไปเราไปช่วยกันครับ บิงไบตามมาเลย
เราลองเข้าห้องนี้กันก่อนนะ
โอ้นี่มันห้องอะไรเนี่ยหุย
ระวังนะ
พอเข้ามาแล้วเป็นห้องเปล่าครับทุกคนห้องนี้
โอ้
อุ้ย
ปลาฉลาม
ห้องนี้ <laughs> ห้องนี้เป็นห้องปลาฉลาม
ปลาฉลามแต่เราลงไปดูกัน
ข้างล่างลงไปดูได้เหรอ หุยแต่เราต้องระวังนะ เราระวังบาย บายไอ้หุยปลาฉลามตัวนี้ใจดีไม่ทำร้ายพวกเรา บายรีบขึ้นเร็วเดี๋ยวเผื่อเขาหิวบาย
เอ้ยเอ้ ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยปลาฉลามตัวใหญ่มาก
เรามาดูปลาฉลามกัน
อุ้ยบิงอุ้ยทุกคนปลาฉลามอย่าไปทำร้ายเลยเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่า
ไป
เราต้องช่วยเหลือผู้รอดชีวิตครับทุกคน
นี่ของหนูเองเป็นบริษัทหนูเคยเลี้ยง
โอ้ทุกคนครับ map นี้นะครับจะเป็น map ซอมบี้หรือว่าเป็น map สัตว์ประหลาด
เข้าห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ใน map นี้จะมีห้องเยอะมากๆห้องมีเยอะในแต่ละห้องก็จะมีสิ่งเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราไปดูห้องนี้กันครับ
ห้องนี้ก่อน
เคห้องนั้นเป็นลิฟต์
ห้องน้ำเป็นห้องเปล่า
ไป
ห้องลิฟต์
นี่เราจะเข้ากันแล้วอุ้ย ในประตูนี้นะครับเข้ามาเป็นเหมือนทะเลทรายแดง อุ้ยตรงนั้นเหมือนมีอะไรอะ อยู่ไกลมากๆโอ้เราเอาปืนขึ้นมาเลยเหรอไบร์ทเรามีปืนหลายกระบอกเลยโอ้ยิงเลยเหรอ โอ้ทุกคน คนนี้ติดเชื้อแล้วว่า ทำไมตัวเป็นสีแดงล่ะ น่าจะใช่นะ ลองเดินเข้าไปใกล้ๆสิ เขาติดเชื้อหรือเปล่าหุยเขาไอเป็นเลือดเลยอะเมื่อกี้ไอเป็นสีเขียวเลย หุยหุยไบร์
เฮ้ย
อุ้ยคนนี้ติดเชื้อคนนี้ติดเชื้อเร็วรีบกลับห้องนี้ไม่มีคนรอดชีวิตแล้ว
จริง
บิงออกไปแล้วเหรอหุยบิงรอดแล้วไบร์ทเร็ว
แต่มันมีตัวอะไรว้าย
อุ้ยบิง
ตกใจเพื่อน
อุ้ยนี่อีกตัวหนึ่งอ่ะอันนี้เพื่อนเหรอ
ไม่ใช่เพื่อน
ใช่เพื่อน
อ๋ออันนี้คืออุ้ยรอดแล้วอุ้ยทุกคน เราต้องไปหาประตูต่อไปดีกว่าครับประตูนี้มีไหมอุ้ยตรงนี้มีประตูเยอะเลย โอ้ตรงนี้เหมือนเป็นทหารเลยอ่ะ โอ้ตอนนี้เหมือนเราติดอยู่ในเป็นเหมือนห้องขังเลยนะดูสิทุกคนไม่มีทางออก โอ้นี่อันนี้ข้างนอกเหรอ อุ้ย
เฮ้ย
ข้างนอกมีอะไรอ่ะ อุ้ยอันนี้มันเหมือน UFO เลยนะตรงนั้นน่ะ
อุ้ยหนอนอะไรอ่ะ
ใช่เป็นเหมือนหนอนซอมบี้เลย อุ้ยมันมืดแล้วอ่ะไบร์ท
ถ้ามืดแล้วมันจะไม่มีตัวอะไรมันจะมีแต่ข้างใน
อ๋อจะปลอดภัยใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูห้องเดิมกัน
มีประตูต่อไปไหมครับน้องไบร์ท
มี
มีอ่ะเราไปดูกันครับ
อีกหลายบานเลย
โอ้โหจริงปะเนี่ยเฮ้ยเราจะเข้าไปแล้วนะครับ เฮ้ยนี่ครับอันนี้เป็นประตูสีเขียวเอ้าไบร์ทเกิดอะไรขึ้น
อุ้ย
โอ้เมื่อกี้มันวาร์ปไปวาร์ปมา ประตูนี้มีผู้รอดชีวิตไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยระวังตกนั่นไงเฮ้ยข้างล่างนี้เป็นเหมือนอุโมงค์ใต้ดิน
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรครับบิงลงมาได้ ตรงนี้ไม่อันตรายแต่ว่าเป็นทางเดินไปไกลมากอะ เราจะหลงทางไหมครับเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรนะเพราะเรามีอาวุธมาด้วย น้องไบร์ทมีอะไรมามั่งครับวันนี้
มีปืนลูกซองมีปืนไร
ไหนลองกดสิครับ
นี่
อ๋อมีปืนลูกซอง
กลัว
แล้วมีอะไรอีกครับ
นี่
โหปืนไรเฟิลปืนจู่โจมมีวิทยุมันเริ่มไกลมากอะแล้วมันก็ไม่มีผู้รอดชีวิตเลยอะ เฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
เฮ้ยข้างหน้านั้นเกิดอะไรอะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอะ หน้าดำมากอะ อุ้ยแล้วเขาปล่อยอุ้ยมือมา มือ พิงเฮ้ยเรากลับดีกว่าไม่มีใครรอด เฮ้ยทุกคนกลับถูกไหม เฮ้ยเราน่าจะจำทางได้
หนูไม่อยากทำแบบนี้
ใช่เราเริ่มกลัวแล้วว่ะเฮ้ยทุกคนประตูนี้มันน่ากลัวเราเปลี่ยนประตูเรา ขออีก2ประตูครับทุกคนเราต้องภารกิจเราต้องหาผู้รอดชีวิตให้ได้อีก2ประตูเท่านั้น
มันมีอยู่ห้องหนึ่งที่มีคนรอดชีวิต
งั้นเราไปกันเลยครับไป เราจะต้องหาห้องที่มีคนรอดชีวิตอ่ะ อุ้ยข้างหน้านั้นมีไดโนเสาร์
อุ้ย ไดโนเสา ร์
โหมีหลายอย่างเลยนะครับแมปนี้
เราต้องช่วยกันยิงแล้ว
โหช่วยกันก่อนช่วยกันก่อนช่วยเพื่อนกัน <laughs> บิงมีปืนเปล่า อุ้ยบิงใช้วิทยุยิงไม่ได้ มีไดโนเสาร์ด้วย โหไดโนเสาร์ตัวร้าย
ปุ้ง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 
พ่อดูไดโนเสาร์ตามันสิ
โหมี monster มาเยอะเลยนะครับ
ดูตามันสิ
ตาร้ายมากตาแดงมากเลย
เรายิงเท่าไหร่มันก็ไม่ตาย
ใช่ไดโนเสาร์ตัวนี้ร้ายกาจมาก ไม่มีหลอดเลือดเลยอ่ะ
อุ้ย อ๋อ
เฮ้ย
เพื่อน
อ๋อไดโนเสาร์ตัวนี้คือเพื่อนเราเหรอ
ใช่
อ๋อมีป้ายชื่อด้วยอุ้ยเพื่
เพื่อน
อนเราเป็นไดโนเสาร์
เราก็นึกว่า
เรานึกว่า
ไดโนเสาร์
ใช่นึกว่า monster ออกมา
บีน่ารักอ่ะ
น่ารักแกหนูชอบน้องตัวนี้
ตัวไหนตัวไหน
เนี่ยตัวที่มันชอบหอยอ่ะ
อุ้ย เจ้าส้มเหรอ
ใช่
อ๋อเจ้าส้ม
มันตอนมันร้องน่ารักมากเลยอ่ะ
โอเคโอเคน้องไบร์ทครับงั้นเราไปดูผู้รอดชีวิตกันดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเจอประตูถัดไปแล้วครับประตูนี้แหละที่เราจะช่วยหุย เฮ้ยประตูนี้มีหน้ากากอ่ะ
พ่อ
หรือมีหัวอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคน
พี่ไบร์ทลองใส่ให้ดูหน่อย
ไบร์ทมันลองมันใส่ได้ปะ
ใช้ได้
อุ้ย อุ้ยทุกคนดูหน้าน้องไบร์ทสิ กลายเป็น monster ไปแล้ว
เฮ้ยเลือดไป
เลือดไบร์ทลดด้วยไบร์ทถอดเร็ว
ถอดไม่ได้
ไบร์ทใส่อะไรเข้าไปตอนนี้เลือดไบร์ทลดแล้ว อุ้ยทุกคนหน้ากากนี้มันมีอาถรรพ์น่ะไบร์ทหันมาดูซิ อุ้ยเราทำอะไรไม่ได้อ่ะ ไบร์ทจะไปแล้ว เอื้อไบร์ทโอ้ทุกคนเกมนี้ห้ามใส่หน้ากาก โอเคครับทุกคนแล้วนี่คือประตูแปลกประหลาดที่สุดนะครับที่เราเคยเจอมันเป็นประตูสีม่วงนะครับถ้าเราเข้าไป
น่ารักอ่ะ
เข้าเลยครับ อุ้ย เข้ามาแล้วมันมืดมากอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พอเข้าแล้วเจออะไรเขียวๆตัวใหญ่มาก
งู
มันเป็นงูเหรอไบร์ทเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ครับไหนมันเป็นงูจริงหรือเปล่าอุ้ย
พ่อเลื่อนรถด้วย
อุ้ยใช่เหรอ
มันเลื่อนรถด้วย
มันทำร้ายเราด้วยเหรอ
เราต้องใส่ชุดใหม่
ประตูไหนที่เรายังไม่เคยเข้าบ้างเข้ายังอันเนี้ย
ประตูนี้ไหม ไอเป็นประตูสีแดง
เคยเข้าไปหรือยังครับ
ยัง
จำไม่ได้
ยังไม่เคยงั้นลองเข้าเลยครับ หุย
โอ้ อันนี้หนูเคย
เหรอมันคือตัวอะไรอะ
จริงๆ
ไบร์ท หุยมันคือนักรบเหรอมันเป็นเหมือนนักรบผู้กล้าเลยอะ ไบร์ทครับเราสู้ได้ไหม
สู้ไม่ได้
คนนี้เราสู้อุ้ยอุ้ยนั่นไงผู้รอดชีวิตอยู่นี่ไบร์ทเราเจอเพื่อนแล้ว
เพื่อน
เรามาช่วยแล้วทุกคนไม่ต้องกลัว อุ้ยผู้รอดชีวิต2คน มีผู้รอดชีวิตอยู่ในแมปนี้2คนเลยเราทางกลับบ้านก็คือเข้าประตูนี้นะครับ เพื่อนๆตามมาได้เลยแต่ว่าเขาไปหาอะไรกันอ่ะ โหเหมือนเขาต่อสู้อยู่นะ โหตรงนี้เหมือนเป็นทะเลทรายเลยนะบิงมาช่วยแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเขาล้มแล้วไบร์ทอุ้ยอุ้ยดูท่าเดินเขาสิ ท่าเดินเขาหัวทิ่มเลยอ่ะนั่นไง นั่นไงนั่นไงท่าเดินเขาเป็นท่าเดินแบบหัวทิ่มเราไม่ต้องกลัวเลยอ่ะเพราะเขาช้ามากอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ยทุกคนเมื่อกี้พ่อแบงค์กำลังพูดว่าเขาช้ามากแล้วเขาวิ่งไวเลยนะ ตอนนี้นะครับประตูสุดท้ายน้องบิงจะเป็นคนเลือกประตูถัดไปครับ ประตูนี้น่าจะเป็นเนื้อคู่ของน้องบิง เฮ้ยทุกคนประตูนี้เหรอ ม
เฮ้ยีเฮ้ย
อะไรนั่งอยู่อ่ะ
บิงบิง
บิงประตูมันปิดแล้วบิงจะออกไปได้หรือเปล่า คนนี้เขาไม่ทำร้ายเรา
จะเล่น
คนนี้ไม่ได้ติดเชื้อ
ติดเชื้อ
ไหนพ่อขอดูหน่อย เฮ้ยเนี่ยคนนี้เขาไม่ติดเชื้อ
มันติดเชื้อพ่อ
ดูอะไรนี่
บิงเร็วบิงเร็ว อุ้ยเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาไม่ได้ทำร้ายคน อันนี้เขาไม่ทำร้ายคน
ทำพ่อมันทำร้ายคน
ไหนล่ะพ่อไม่เห็นเขาทำร้ายใครเลยเอ้า บิงโดนแล้ว
เนี่ยเห็นไหม
บิง
เห็นไหม
อุ้ย
ถ้าหนูจะทำให้พ่อดูว่ามัน
เห็นไหม
อ๋
ทำได้
อ
เห็นไหม
เป็นแบบนี้เขาทำร้ายเหมือนกันแต่ว่าบางครั้งอ่ะเขากำลังขยับอยู่แต่บางทีเขาก็วับเลยเนาะ
เข้ามา
ไปครับไปนี่ครับทุกคนประตูนี้เป็นประตูที่ดีนะ
โห อันนี้ดีเลย
เราไม่เคยเจอประตูที่ดีแบบนี้เลยเนาะส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์ประหลาดแต่ประตูนี้มีอาวุธมีเสื้อผ้าครบเลยอ่ะ
พ่อ หนูก็นึกว่าทุกคนมีอันนี้ได้ไง
เออ มีในห้องนี้นี่เองเราหาเจอแล้วบิงเก่งมากบิงโอ้ถ้าเรามีอาวุธครบแบบนี้ เราไปเปิดประตูได้อีกเยอะเลยเราได้ไปช่วยเพื่อนๆมีกล้องส่องทางไกลด้วย
พ่อ
ครับโอ้ยชุดเท่ชุดตำรวจ โหดูชุดไบร์ทสิ ไบร์ทกลายเป็นคนตัวใหญ่เลย เฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ เฮ้ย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 
เฮ้ยอันนี้อะไรอะไบร์ท monster เหรอ
ไม่ใช่นี่เพื่อน
เพื่อนเราเหรอทำไมเขาแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
ใช่ถ้าอันไหนมีชื่อคือเพื่อน
ใน map นี้เขาแต่งตัวแปลกๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ว้ายมันมาแล
อุ้ยตัวอะไรอะบิงเจอตัวอะไรเร็วเร็วรีบขึ้นไปแอบ
้ว เข้า ห้องดีกว่า
อุ้ยอุ้ยตามมาแล้ว
ขึ้นไปยิงยิงก่อนยิงยิงยิง
โอ้เรายิงสู้ได้ด้วยเหรอโอ้ยทุกคนเราต้องมีอาวุธนะ
ยิงยิง เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
มันหน้าตาเป็นโครงกระดูกเลย
อุ้ยทุกคนดูสิน่ากลัวมาก
ใช่นะ
เฮ้ย
โอ้เราต้องต่อสู้แล้วอุ้ยเพื่อนคนนั้นโดน
เฮ้ยอย่านะอย่าอย่าอย่า อย่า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 
บิงบิงเรามาช่วยกันโอ้ตอนนี้เราต่อสู้กันอยู่ เขาจะเดินขึ้นมาข้างบนแล้วอุ้ยเลือดเขาจะหมดแล้วบิงบิงไปยิงเลยครับ อีกนิดเดียวไป
มันตาย
บุ้ม
ตายแล
เย
แล้ว
้
้
ว
เราช่วยเหลือเราช่วยกันกำจัดแล้วอุ้ยตัวแตกไปแล้วเจ้าผี
อะ ไปนอนพักก่อน
อ๋อทุกคนมันจะมีซอมบี้หลุดมาทีละตัวเหรอ
ใช่
โอ
ไปนอน้พักก่อน
เราต้องนอนพักก่อนใช่
เหนื่อยเหนื่อยมาก
ดีนะเรามีห้องนอน
เราจะเอาของออกมาให้ดูว่าเรามีอะไรบ้าง
เรามีอะไรบ้างเรามีของอะไรบ้างโอ้ปืนสั้นปืนก๊อกปืนยาวปืนจู่โจม
แล้วก็วิทยุ
วิทยุเอาไว้เรียกเพื่อนๆอันนี้อะไรเนี่ยหูบาซูก้า
โห
minigun หูใหญ่มาก โหอันนี้โล่อันนี้ว่าเอาไว้ป้องกัน
ก็โล่
อันนี้อะไรครับเนี่ยอ๋อปืนกล
ว้ายไปบอกแล้ว
ฮะมาใหม่อีกแล้วนะครับ
ไหนไหน
มาอีกแล้วหนึ่งตัวอุ้ยตัวนี้เดินไว
เฮ้ย
อุ้ยตัวนี้เดินไวบิงบิงเร็วอุ้ยทุกคนตัวนี้เดินไวมากวิ่งเหมือน speed เลยอะ
มาแล้วมาแล้วครับผมมาแล้วคร
อุ้ยนั่นไงนั่นไงหมาแล้วหมาแล้ว อุ้ยอุ้ยัอุ้ยบิงบิง
บ
มันจะขึ้น
ยิง
ไบ
มาแล้ว
เลย
อุ้ยไบสู้ได้อยู่ พี่ไบสู้อยู่บิง โอ้ตัวนี้เดินไวมาก
เค
โอ้โห ดูมือเขายาวมากโอ้โหสู้กันอยู่ครับทุกคน โอ้แต่เขาขึ้นข้างบนไม่ได้หรอครับ
ใช่เขาชอบเดินแบบนี้
อ๋ อ ถ้าเราอยู่ข้างบนเนี่ยก็เป็น safe zone เป็นจุดปลอดภัยเลย
อาแบงค์ดูดิ
ใช่เขาเดินตลกมากดูสิโอ้ดูแต่ดูหน้าเขาน่ากลัวเหมือนกันนะ โอ้ดู
อุ้ยมันฆ่าคนฆ่าคน
อุ้ย คนนั้นโดนจัดการ ไบร์ทถ้าไบร์ทลงมาไบร์ทโดนไหม
พ่อดูสิมันทำท่าอะไรก็ไม่รู้ว้าย
ไบร์ทโดนจัดการ
หนูต้องไปใส่ชุดใหม่
เฮ้ย เอาไม่เป็นไรครับทุกคนเรามีทั้งหมด4ชีวิตเรายังสู้ได้อยู่ โอ้เมื่อกี้ไบร์ทโดนไปใกล้เกินไง
มันตายแล้ว
โอ้ตัวนี้ถือว่าเก่งมากเลยนะเพราะมันไวมาก
เฮ้ยพ่อ
จ๋า
ปีศาจมาแล้ว
มาทางนู้นเหรอ
นั่นไง
นั่นไงนั่นไงปีศาจอ้วน มาแล้วเราต้องรีบเข้าไปที่ safe zone โอ้บิงเข้ามาทันไหมบิงมาทันครับทุกคน มาบิง
มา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 
โอ้ ไหนล่ะเขาไม่มาตรงนี้เหรอ โอ้บิงไปแอบมองอ๋อถ้าเราถือโล่แล้วเราก็ปลอดภัยสิถ้าเราถือโล่อะ
โอ้ ย
โอ้ยบิง
มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้ว
มาแล้วตัวใหญ่มากบิงสู้ โอ้เจ้าตัวใหญ่ตัวเป็นสีขาวเลยอุ้ยระวังนะระวัง
ว้าย
ระวังจะโดน อุ้ยไบโดนอีกแล้วไบระวังอุ้ยไบโดนอีกแล้วอ่ะ ทำไมมันโดนได้อ่ะขนาดเราอยู่บนจุด safe zone อ่ะ
น่ากลัว
ใช่หน้าตาแบบนี้อีกแล้ว
ยิงเลย กระสุนหมดอีก
โอ้ไม่มีใครยิงเลยเฮ้ยทุกคนกระสุนโอ้ตายแล้ว
ตายแล
เราช้นะแล้วโอเคโอเคงั้นต่อไปตาไบร์ทไปสำรวจมั่ง
ว
ไบร์ทจะไปสำรวจจุด
มันติดบั๊กพ่อ
ตรงนู้น <laughs> ทุกคนครับแบบนี้สนุกจริงๆเนาะมันแปลกมันมีอะไรหลากหลายมากๆชอบไหมครับ
ชอบ
เด็กๆอย่าลืมมาลองเล่นกันนะสนุกมากๆงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ให้ช่องบิงบายด้วยนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย